อืมอาร์มเกสวัสดี เฮ้ยเฮโยสวัสดีเด็กๆหนุ่มๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่น่ารักของพี่ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็น้องอ้วนด้วยนะฮะไอ้น้อง เอฟ ซี คนนั้นนะฮะอ่าน่ารักดีนะ ก็วันนี้อ่าสวัสดีน้องภูมิด้วยนะโอเค ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกมอ่า Among Us นะฮะโอเคอะ เราจะมาเล่นเกม Among Us กันอีกแล้วนะ อันนี้ผมก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะ เออ โอ้ย เออไม่ใช่ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทำการบ้านนะ ทำการบ้านเสร็จแล้วก็มานั่งเล่นนะ ทำการบ้านนานไหมก็ ข้อการบ้านก็ประมาณสักสี่ข้อหรือห้าข้อ สี่สี่สี่ข้อใช่ เป็นเลขคณิตนะ อืม อ๋อแล้วก็การบ้านในนั่นด้วย อ่า ไอภาษาพาทีนะ ให้ครูเขาให้ไปอ่านนะ นั่นเองฮะ โอเค อ่า แล้วเป็นโหมดนี้แล้วกัน เอาเล่นไม่ได้วิ อะไรกันครับเนี่ย เล่นเป็นฆาตกรหนึ่งคนดีกว่าผมชอบเล่นนะ เอ้ยแบบนี้เล่นได้ปะ ผมแนะนำนะ เวลาการเล่นเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ แต่งตัวเป็นสีชมพูแล้วก็ใส่รูปหมีนะ เขาจะไม่ไม่ค่อยกล้าจะโหวตเรานะ ว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นอะไรนะ ผมเคยทำอย่างนี้เป็นประจำเลยนะฮะ ผมเป็นฆาตกรทีไรแทบจะชนะทุกตานะ แต่ก็แบบมีแพ้บ้างอะเนาะ จะจะจะเอ้าประตูปิด เฮ้ย เฮ้ยดำเปล่า ดำเปล่าวะ แอะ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  เอาสีน้ำเงิน report นะ เราจะตัดไปช่วงเอ่อใกล้ที่จะหมดเวลาแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมันนานเดี๋ยวคลิปยาวนะ อ่ะโอเคก็มานะ คนออกไปเยอะนะ ออกไปเยอะเลยนะ ก็รอเป็นชั่วโมงเลยนะ เอ้ย รอนานฮะ รอนาน นานนิดนึง คิว โอ้โห ผมว่า ผมว่านะสีขาวอะสีขาว ไอ้เหี้ยสีส้มแน่เลย โอ้ยโทษโทษโทษขอไปขอไป กดแม่งเลย ผมว่าน่าจะเป็นอ่าสีส้มนะ O G G O G G Y ป่ะ โบทเขียนยังไงเหี้ยโบทนะ ไหนวะ V O T V O T E V O T E O O เอ้ย O G G Y ผมว่าใช่นะ น่าจะใช่อ่ะ ผมโหวตคนนี้นะครับ สีส้มน่าสงสัยอยู่นะฮะ พอที่จะน่ะ O G G Y O G G Y Yes เขาบอกว่า no Yes Yes นายอะ yes มาก เข้าใจ L V O T E โหวตเนาะ What V O T E What เออ สวย เพราะว่าน่าจะใช่อ่ะ สงสัยอยู่ นั่นไงกูบอกแล้วว่าใช่ เห็นไหม ตั้งแต่เริ่มเล่นมาผมก็สงสัยนิดนึงนะ ช่วงแรกๆอ่ะ เออ ออกนะ ออกเซิร์ฟนี่คนน้อยนะ ออกไปเลย เล่นเซิร์ฟอื่นกัน เอาเป็นเซิร์ฟนี้แล้วกัน เซิร์ฟเจ็ดแปดเนาะ เอ้ยเยอะเหมือนกันนะตัวเอง ชอบท่าเดินของอมองอัดอะ <laughs> มันน่ารักอะ <laughs> โอเค ขอเป็นมากสักตาหนึ่งเถอะเพื่อน เพื่อน love เพื่อน love โอเค ไอ้สัสกูไม่ได้เป็นเลย <coughs> โอเค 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 อ่า มีบัตรรูด รูดบัตรไป อ้าว ฟ้าอ่อน report นะ มีคนเขียนว่า love ด้วย โอเค ตัดตัดคลิปตอนที่ อ่า ใกล้จะ ใกล้จะเอาง่ายคือใกล้จะจบกันแล้วนะ ใกล้จะแบบพูดคุยจบกันแล้วเนาะ เอ่อ ท่านผู้ชมครับ สังเกตอะไรที่มันผิดปกติไหมฮะ ต้องสังเกตดูดีๆนะ ดูที่สีนะ ดูที่สี สีของแต่ละคนนะ ให้เวลาห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย สีแดง สีแดง เหมือนกันเลย แล้วมันทำได้ไงวะเหี้ย สีแดงเหมือนกันเลยอ่ะ เออ ไม่เคยเห็นเลยฮะ อ้าว เว้ย จบไวจัง เฮ้ย เอา เอา เอาเดี๋ยวออกเข้าใหม่นะ โอเค อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว อือฮึ ที่อันนี้มั่ง ไอ้เหี้ยเปิดมาก็สะพายกูเลย เอาคนเล่นกันแค่นี้เหรอ อ๋อ เป็นแมปนี้ผมชอบนะ เรามีที่สแกนมาดูดิ ไอสัตว์กูไม่มีเว้ย อีดอกนี่มันล่าเด้อ <laughs> ใช่ นั่นไง สีแดงไปโหวตโหวตเลยเพื่อน แดงโหวตเลยเพื่อน แดงโหวตเลยเพื่อน เอาไม่โหวตอ่ะ เอาโหวตดิ เออ สีขาวมันเป็น น้อยแก แกมันชั่วมากเลยรู้ไหม อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นด้วยนะ เขาเป็นคนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเขาเล่น ไฮ เพราะสีขาวโดนนะ สีน้ำเงินนะ เห็นตอนหน้าอะ อะ โอ้ย ควายเอ้ย สีน้ำเงินแม่งก็เสือกออก โอ้ย ขอไปคำหยาบด้วยนะ เพื่อน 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 นายอยากรู้ไหมว่าใครเป็นนะเพื่อน ว่าเพื่อน สีขาวนั่นไงเพื่อน มันก็โดนสีขาวคิ้วใช่ไหมล่ะเพื่อน อัมเกเพื่อน ไปแล้วครับ ไปแล้วนะเพื่อน เฮ้ย แล้วทำอย่างนี้ เอ่อ พวกคนต่างๆจะเห็นไหมเนี่ยว่าเราเปิดประตูมา ไปโหวตโหวต เออ นั่นแน่ เยี่ยม สวย สีขาวมึงแพ้ไปอีดอก <laughs> ขอไปคำหยาบด้วย อ่า โอเคก็จบกันแล้วนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมมากดไลค์ ซับสไครบ์ ไว้อยู่กับผม เอ้ย ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ ผมเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจผมคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆยาวๆนะครับ ก็อยู่บ้านนะ ไปไหนมาไหนใส่แมสด้วยนะ ก็สวัสดีครับ ไปแล้ว